ขอขอบคุณท่านรองณัฐพัฒน์ มารศรี แล้วก็คณะครูทุกท่านนะคะ ที่ย้อนหลังวันเกิดให้บิมนะคะ เมื่อวันที่ 7 มิถุนายน ย้อนหลังไปเมื่อวันที่ 2 พฤษภาคม เป็นวันเกิดของบิมนะคะ ขอบคุณทุกท่านมากๆค่ะ
เซอร่อยไหม เวีย อร่อยแน่ๆเลย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณท่านรอง ขอบคุณคุณครูทุกท่านนะคะ ที่ย้อนหลังวันเกิดให้บิมนะคะ คุณแอน ชื่อบิมอยู่นี่นะคะ <laughs> กินไปแล้วนะคะ อร่อยมาก อร่อย พระเซียหลับบอกว่าอร่อย พายุหลับไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเก็บไว้ให้พายุ สักซีกหนึ่ง
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday
เป็นหยังเล็บ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.